ชื่อชุติมากัมลภากรนะคะเป็นพนักง,งานบริษัทเอกชนค่ะป่วยเป็นเนื้องอกในรังไข่ก็ตอนแรกที่ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรก็คืออาการจะมีอาการที่ปวดท้องมากค่ะปวดท้องจนถึงขั้นที่ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วทีนี้ก็เลยไปหาคุณหมอซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารแต่พอตรวจไปตรวจมาจึงพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในรังไข่ก็ขนาดเนื้องอกก็ประมาณ4เซนค่ะ ก็รักษาไปตามที่คุณหมอแนะนําก็คือรักษาไปตามอาการแล้วก็ในช่วงนั้นคือรู้จักในเรื่องของผลิตภัณฑ์เซนตินอยู่แล้วก็จึงไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไปไปศึกษาว่าควรจะทานสีไหนบ้างซึ่งสีที่ทานเข้าไปก็เป็นตัววิการน้ําตาลแล้วก็สีม่วงค่ะ 3- ส,สีก็ทานควบคู่ไปกับการรักษากับคุณหมอค่ะ ก็รักษาไปตั้งแต่ตอนนั้นที่เจอก็คือประมาณเดือนมีนาคมปี59รักษาควบคู่กันพอไปตรวจอัลตราซาวอีกครั้งตอนเดือนพฤษภาปีเดียวกัน59ก็คือเนื้องอกที่เป็น4เซนนี่คือยุบไปแล้วค่ะอาการปวดท้องค่อยๆลดลงจากที่ตอนแรกปวดมากปวดบ่อยก็ประจําเดือนก็ก็คือเริ่มดีขึ้นอาการดีขึ้นจนปัจจุบันก็คือหายเป็นปกติเนื้องอกยุบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรวจอัลตราซาวด์ไม่เจอแล้วใช้เวลารักษาจนเนื้อง,งอกอยุ่ประมาณ4เดือนค่ะแล้วก็ทานชนิดินต่อจนถึงปัจจุบันเลย